ถึงเวลาเปิดเรียนที่เด็กๆจะต้องเตรียมพร้อมที่จะกลับไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ และเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้ปกครองและตัวเด็กๆจะต้องทำการประเมินตนเองว่ามีอาการไข้เจ็บป่วยไม่สบาย ผ่านแอปพลิเคชันไทยเซฟไทยเป็นประจำทุกเช้าก่อนออกไปโรงเรียนนะคะ และนอกจากนี้ยังต้องมีการทำการทดสอบ เอ ที เค สำหรับคุณครู บุคลากรในโรงเรียน รวมทั้งเด็กๆ ซึ่งแนวทางปฏิบัตินั้นขึ้นอยู่กับความเสี่ยงและพื้นที่ในการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ วันนี้หมอมีคำแนะนำและข้อควรระวังในการตรวจ เอ ที เค มาฝากกันค่ะ แนะนำให้ใช้ชุดทดสอบ เอ ที เค ที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาหรือ อย เท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมีข้อกำหนดในการรับรองว่าชุดทดสอบ เอ ที เค ดังกล่าว จะต้องมีความไวในการวินิจฉัยโรคโควิด สิบเก้า อย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีความจำเพาะในการวินิจฉัยโรคโควิด สิบเก้า อย่างน้อย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งชุดทดสอบ เอ ที เค นั้นสามารถที่จะเลือกสิ่งส่งตรวจได้ สาม ชนิดค่ะ ชนิดที่หนึ่ง คือการใช้น้ำลาย ชนิดที่สอง คือการป้ายจมูก หรือการสวอปจมูก ชนิดที่สาม คือการสวอปที่ด้านหลังโพรงจมูกค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะทำการทดสอบ เอ ที เค ให้กับเด็กๆ หรือผู้ที่จะทำการทดสอบ เอ ที เค ให้กับตนเอง แนะนำให้เลือกใช้ชุดทดสอบที่ใช้สิ่งส่งตรวจเป็นน้ำลาย หรือการสวอปจมูกนะคะ เพราะการสวอปที่ด้านหลังโพรงจมูกนั้น จะต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีค่ะ ก่อนทำการตรวจ เอ ที เค แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ศึกษารายละเอียดของการทดสอบอย่างเข้าใจนะคะ เพื่อจะได้เก็บสิ่งส่งตรวจได้อย่างถูกต้อง และหมอมีคำแนะนำในการเก็บสิ่งส่งตรวจสำหรับ เอ ที เค ดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับการเก็บน้ำลายเพื่อให้ได้สิ่งส่งตรวจที่มีคุณภาพ และมีโอกาสตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ได้สูงที่สุด จะต้องเป็นน้ำลายที่มาจากด้านหลังของคอนะคะ ดังนั้นแนะนำให้เด็กๆทำเสียงคล้ายขากน้ำลายอยู่ในลำคอ ก่อนที่จะบ้วนน้ำลายออกมาค่ะ สำหรับการสวอปจมูกนั้น ก่อนทำอธิบายให้เด็กๆเข้าใจนะคะ แนะนำให้เด็กเงยศีรษะเล็กน้อย หรือเอียงประมาณ เจ็ดสิบ องศาค่ะ จากนั้นคุณพ่อคุณแม่ใส่ไม้สวอปเข้าไปในจมูกเด็กๆ โดยทิศทางการใส่ให้ตั้งฉากกับใบหน้า และพยายามให้ไม้สวอปนั้นแนบไปกับพื้นด้านล่างของจมูกนะคะ ห้ามใส่ไม้สวอปจมูกขึ้นไปในทิศทางขนานไปกับสันจมูกนะคะ เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายกับเด็กได้ค่ะ เมื่อใส่ไม้สวอบเข้าไปในจมูกแล้วให้ใส่ลึกไปไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนติเมตรนะคะ จนกระทั่งชนเยื่อบุจมูก แล้วหมุนไม้สวอบช้าๆ อย่างน้อย สี่ รอบ หรือประมาณ สิบห้า วินาที แล้วดึงไม้ออกค่ะ ใช้ไม้เดียวกัน สวอบไปที่จมูกอีกข้างหนึ่ง ด้วยวิธีการเดียวกัน ก็จะได้สิ่งส่งตรวจสำหรับการทำ เอ ที เค แล้วค่ะ มีรายงานการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่สัมพันธ์กับการสวอบเพื่อเก็บสิ่งส่งตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ภาวะน้ำไขสันหลังรั่ว เป็นภาวะที่พบได้น้อยมากค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม หากมีน้ำใสๆไหลออกจากจมูกโดยเฉพาะข้างเดียวให้สงสัยภาวะนี้ และรีบไปพบแพทย์นะคะ เพราะอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมา คือภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้เยอะถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สอง ไม้สวอบหักคาอยู่ในโพรงจมูก อาจพบได้ในกรณีที่เด็กๆดิ้นหรือขัดขืนไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ทำการสวอบเด็กๆและดึงไม้ออกมาแล้ว ขอให้ตรวจสอบด้วยค่ะ ว่าไม้สวอบนั้นอยู่ครบถ้วนดี หากสงสัยว่าจะมีชิ้นส่วนของไม้สวอบค้างอยู่ในโพรงจมูกของเด็กๆ แนะนำให้รีบไปพบแพทย์นะคะ สาม เลือดกำเดาไหล โดยทั่วไปภายหลังการสวอบเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า มีโอกาสที่จะมีเลือดออกเล็กน้อยได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามีเลือดกำเดาไหลออก แนะนำให้ทำการกดปีกจมูกด้านนั้น จนกระทั่งเลือดหยุด หรืออาจจะใช้น้ำแข็งหรือน้ำเย็นประคบด้วยค่ะ สี่ ภาวะติดเชื้อของผนังกั้นจมูก มีรายงานพบได้ในผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทำการศึกษาชุดทดสอบ เอ ที เค ให้ละเอียดอย่างเข้าใจนะคะ เพื่อที่จะได้สิ่งส่งตรวจที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเพื่อให้เด็กๆมีความปลอดภัยก่อนการไปโรงเรียนค่ะ